จับไม่ถูกเลยอย่างเงี้ย
เจอกันหน่อย ขึ้นอย่างเงี้ย
นะตัวนู้นดีกว่านู้นกัดฟองนู้น
อุ้ยโอ้ยกัด กัดเหรอไม่โดนนะ ไม่โดนต่อนี่กัดดิ โอ้ยบุกเลยฮะ โอ้
เออแล้วก็ใกล้เข้าใกล้เข้าไม่เหลือรอบเนี้ยติด ติด
แม่กัดบึกเลยไม่โดนอ่ะ
มันก็จะหลอนๆเงี้ยอย่า ใต้น้ำ อึกอักอึกอักอึกอัก
ขึ้นขวา
ไม่เอา ไม่ใช่จานน้อย ไม่ดำว่ะตัวเนี้ย จาน ไม่กัดว่ะ
โอ้ยกัดไม่โดน
ได้ก็ดีนะ อะไรเนี่ย
โอ้โหยักษ์เอง อุ้ยกัดกัดกัด ปลาอะไรกัด
ปลาอะไรกัด
โอ้โห โอ้ยหลุดเลย
ไอตัวไม่กี้ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว ตัวที่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ
ตัวเมื่อกี้แหละ
้
มันมีพลังอันมหาศาลไงมันกัดตุ้มเลย
โหแม่ง
ตัวแค่นั้นน่ะจิบอ่ะ
ปวดใจ ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ โอ้เมื่อกี้แม่มันบอก
นะกลางกอไผ่
โอ้เอาเลย กัดบึกเลยอ่ะนึกว่าตัวใหญ่เลยกูขายเบรกล้อเลยมั้ง โอ้ถ้าไอตัวที่มันจิบนะ โอ้ยังคิดอยู่มันอมมิดหรือเปล่าเนี่ย มันกัดฟอง
มันกัดฟองซ้ายมือซ้ายมือตีถึงไหม นี่หัวเรียสองตัวซ้อนเลยไป ปึ๊ก
ไปไป
บอกแล้วนาย
เรียบร้อย โอ้โห นี่นะครับ สีเต็ม โอ้โห อากาศครึ้มๆสีแจ่มๆครับ ได้เรื่อง ตีจิบด้วย ใจแอนนะครับ King Frog ใจแอนไวเบชั่นโอ้โห กับชโดจิบ โอ้ใช้งานได้ผลอากาศครึ้มๆสีแจ่มๆ โอเคมาชมตัวต่อไปครับ
ตื้นตรงนั้นนะ มันเป็นลาน ดินแข็ง
เฮ้ยโอ้โหกัดไม่โดนเกี้ยว แม่ง เราต้องยกหนี
พอช้าไป กึ๊บ
นี่ไงนี่ไง สวย
แน่นนุ้ยแน่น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  แน่น แน่น
มานี่
ไม่ไซส์สวย
โอ้โหติดปาก
ฮัลโหล ปากกายวะ
เรียบร้อย จิบปั่นใส่เลยนะครับ เพราะ ตัวนี้ King Frog ใจแอนตัวนี้มัน น้ำหนักเยอะนะครับ ตกไปปุ๊บนี่ก็ปั่นใส่หัวมันเลยใส่หน้ามันเลย เซนคัน โอ้โห G-Max Whoop สุดยอด เป็นเร็ว
เป็นหน้าตา
ประกายตัวนี้มันขึ้นอยู่นี่ ตั้งนานแล้ว ไม่เห็น มึงเหมือนกัดไปที ครั้งก่อน นี่ครับตีจิบชะโดด้วย King Frog ใจแอนไวเบชั่นสีแจ่มๆนะครับสุดยอด ใช้งานได้ผลตีจิบนะ
ขึ้นมาก็ปากกาย
จิบแล้วกัดเลย โอเค เดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ